สวัสดีค่ะ นักศึกษาใหม่ทุกคน ยินดีต้อนรับสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงกุญแจสำคัญที่จะเชื่อมคุณเข้ากับโลกการเรียนรู้และทุกบริการของมหาวิทยาลัย นั่นก็คือบัญชีอีเมล @nruacth ของคุณนั่นเองค่ะ บัญชีอีเมล NRRU ไม่ได้มีไว้แค่ส่งอีเมลนะคะ แต่มันคือ Digital ID ของคุณ 1. ช่องทางสื่อสารหลัก ทุกประกาศสำคัญของคณะ ตารางเรียน การแจ้งเตือนจากอาจารย์ และข่าวสารทุนการศึกษาทั้งหมด จะถูกส่งมาที่อีเมลนี้เท่านั้น ถ้าคุณไม่อยากพลาดเรื่องสำคัญ ต้องเข้าเช็คอีเมลทุกวันนะคะ 2. ประตูล็อกอินสู่ระบบ บัญชีนี้ใช้ล็อกอินเข้าสู่ ระบบลงทะเบียน REG ระบบจัดการการเรียนรู้ LMS หรือ e-learning Internet Wi-Fi ของมหาวิทยาลัยค่ะ สิ่งที่ยอดเยี่ยมกว่านั้นคือ บัญชี NRRU ของคุณ มาพร้อมสิทธิประโยชน์เต็มรูปแบบจาก Microsoft 365 ค่ะ Microsoft Office Free คุณสามารถติดตั้งโปรแกรม Word, Excel, PowerPoint และ OneNote ตัวเต็มบนคอมพิวเตอร์ส่วนตัวได้ฟรีถึง 5 เครื่อง ไม่ต้องเสียเงินซื้อโปรแกรมลิขสิทธิ์อีกต่อไปค่ะ พื้นที่จัดเก็บไม่จำกัด เรามี OneDrive ที่ให้พื้นที่เก็บไฟล์เอกสาร รูปภาพ หรือไฟล์งานวิจัยของคุณได้อย่างปลอดภัยบนคลาวด์ พื้นที่จัดเก็บขนาดใหญ่ทำให้คุณหมดกังวลเรื่องข้อมูลหายไปได้เลยค่ะ Microsoft Teams นี่คือห้องเรียนเสมือนจริงของเราค่ะ อาจารย์จะใช้ Teams ในการจัดคลาสออนไลน์ ประชุมกลุ่ม ส่งมอบหมายงาน และบันทึกวิดีโอการสอนไว้ให้คุณดูย้อนหลังได้ตลอดเวลา Teams จึงเป็นหัวใจหลักในการเข้าเรียนและการทำงานร่วมกันค่ะ สรุปง่ายๆนะคะ บัญชี @nrruacth คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้คุณเรียนได้ง่าย สะดวก และประหยัดค่าใช้จ่ายค่ะ รีบเข้าใช้งาน หากใครยังไม่เคยล็อกอิน หรือลืมรหัสผ่าน กรุณาติดต่อหน่วยงานเอของมหาวิทยาลัย เพื่อเปิดใช้งานโดยด่วนที่สุดค่ะ เริ่มต้นวันนี้ เข้าเช็คอีเมล NRRU ดาวน์โหลด Office Free และเข้าสู่ห้องเรียน Teams ของคุณได้เลยค่ะ ขอให้ทุกคนสนุกกับการใช้เทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้ที่ NRRU นะคะ สวัสดีค่ะ